จริงๆกิ๊บเนี่ยเขาเขาเขาแค่ผอมลงนะ
อืม
ทุกครั้งที่ผมกลับมาเมืองเอ่อกลับมาเจอเพื่อนๆหรือใครๆตอนที่อยู่เมืองจีนเขาบอกเอ้ย ได้เมียใหม่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบบ้าเขาแค่ผอมลงแล้วก็เขากินคลีนขึ้น
อ่า อ่า
แต่เขาก็สวยขึ้นจริงๆนะ
หลายคนก็ตก
ตกละฮะ
ใช่
บี้ก็ตก
อ๋อ ก็ตก
ตก
หวานเรานะหวานหวานไม่จางเลยนะเราอ่ะ
หวานหวานหวาน
อ่าห้าเดือนเป็นไงบ้างกับการมาอยู่บ้านเรา
ห้าเดือนกลับมาก็อบอุ่นฮะ
อืม
นะก็มีหลายโปรเจกต์ที่ตอนนี้ทำอยู่ที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอ feedback จากซีรีส์ที่เพิ่ง cast ไป บางเรื่องที่เมืองจีนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้
อ่า
feedback กลับมาถ้าตกลงจะถ่ายก็จะบินกลับไปถ่าย
อ่าอย่างตอนนี้เราเวทงานระหว่างที่จีนกับที่ไทยยังไงอะพี่
บี้เหรอฮะจริงๆตอนนี้บี้มีลุยงานอยู่ที่เมืองไทยนะฮะเพราะว่าตอนนี้บี้เองก็ เอิ่มลงมือทำเกี่ยวกับทางโซเชียลนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ครับหรือว่าเป็นโต่วอินเมืองจีนด้วยฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ก็อยากจะลองเปิดการตลาดที่ไทยด้วยฮะเพราะว่าเอ่อเชื่อว่าคนต่างชาตินะฮะมาเที่ยวประเทศไทยเนาะบี้ก็เป็นตัวแทนที่สามารถที่จะพูดภาษาจีนเนาะแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนจีนที่อยู่ทั่วโลกนะมาเที่ยวประเทศไทยของเรานะเพราะประเทศไทยของเราก็ ก็เป็นสถานอ่าประเทศที่สถานที่ท่องเที่ยวดีแล้วก็อาหารก็อร่อยนะฮะทุกๆประเทศก็คงชื่นชอบประเทศบ้านเราเนาะก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งมือที่สามารถที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองไทยด้วย
รู้สึกว่าจะมุ่งไปเปิดตลาดที่จีนเลยให้เพื่อคนจีนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็โชคดีเนาะเราพูดภาษาจีนได้บี้ก็ไม่อยากจะเสียดายโอกาสตรงนี้นะฮะก็อยากจะอืมถือว่าเป็นตัวแทนคนไทยคนหนึ่งนะฮะที่ที่ได้เชิญชวนคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวในไทย
อืม คือจะทำไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยเพื่อให้นักท่องเที่ยวจีนหรือคนจีนได้ดูเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับบี้บี้อยากจะทำประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ ต่อไปก็คง มีโปรเจกต์อีกหลายอย่างฮะที่จะลงใน TikTok ด้วยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนรวมถึง
อันนี้พี่ทำ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
รวมถึง รวมถึงตัวกิฟด้วยฮะก็จะทำด้วยกันเหมือนกันกระแสตอบรับดีมาก
อันนี้พี่
อ่า
ทำเองหรือว่าหรือว่ามันเป็นลูกค้าอะไรยังไงอะครับ
เออบี้ทำเองครับบี้ทำเองฮะต่อไปก็คงมีมี
ทีมงาน
มีหลายทีมเข้ามาแจมด้วยกัน
อืมล่าสุดเปิดใส่ชุดนักเรียนมาเป็นไงบ้าง
ครับ นะ
เออชุดนักเรียนน่ะ
ถือว่า
กี่ปีแล้วไม่ได้ใส่
แม่บอกว่าอุ๊ยหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่บอก
แม่แม่ฉีดยาแล้วเนี่ย
พี่บอกหน้าหน้าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะก็ก็ก็เป็นคอนเทนต์ที่ที่ทางคนจีนตอนนี้มาในบ้านเราเนาะก็ก็ใส่ตามตามกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม อ่า
ทางศิลปินดาราทางของจีนเขาก็เขาก็ใส่กันนะฮะเราก็เราก็พยายามอาจจะให้มันเป็นชัดให้มันดูชัดขึ้นเวลามาที่ไทยก็ทำคอนเทนต์นี้ได้ซื้อชุดนักเรียนใส่กันก็ตามราคาที่ผมบอกในสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากให้อยากให้นักท่องเที่ยวของเอ่อต่างชาติเนาะที่มาเที่ยวในเมืองไทยของเราเนี่ยได้
เกรงใจพี่เอป่ะ
ได้ได้ได้เห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันราคาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีการแบบผิดพลาดกันบ้าง
เขินไหมคะเขินไหม
ไม่เขินนะครับ
แต่ชุดนักเรียน
อาจจะเป็นเพราะเราอยู่กับเด็กตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเออ
อยู่กับลูกเนาะ
เราก็ดูดูไม่ได้แก่มากอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่คุณคิดว่าหน้าเด็กเลยนะแบบใส่ชุดนักเรียน
เออเขาใส่ชุดประถมด้วยอ่ะ อืมก็ดู
ย้อนวัยไหมย้อนวัยย้อนวัยไหมย้อนวัย
เขาดูเด็กมากดูเด็กมากจริงๆก็ดูเด็กอยู่แล้วทั้งทั้งที่ เออ
ดูเป็นพี่ดูเป็นรุ่นพี่
นะ เออเป็นรุ่นพี่เนาะไม่แต่ว่าผมว่าเขาเป็นรุ่นน้องอ่ะตอนน่ารักมาก
เออ
คนชมภรรยาเราเยอะว่าแบบสวยมากเออ
ใช่ครับใครที่อยากจะทำหน้าติดต่อได้
อ๋อ ทำอีกธุรกิจหนึ่งเหรอ
ใช่ครับก็ตอนนี้เราก็มีเปิดเอเจนซี่นะครับไปเอ่อพาพาพาลูกค้าไปเสริมสวย
อ่า สวยเออ
ที่ประเทศเกาหลีนะครับใครก็ก็ติดต่อกันได้
เออ
เรื่องร้านของกุ๊บกิ๊บอะค่ะที่มี มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งที่แล้วที่มีพี่ตำรวจบุกไปตรงนั้นน่ะตอนนั้นบี
ตอนนั้นที่ เออ นานแล้วปะ
กุ๊บกิ๊บเขาเครียดไหมเขายังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆบี้ไม่ได้ follow เยอะนะครับเรื่องนี้นะครับก็ก็จริงๆก็ให้ทางกิฟทางกิฟเขาแล้วก็กับกับหุ้นส่วนทางร้านเนาะได้จัดการไปจริงบี้ไม่ได้เข้าไปเข้าไปยุ่งอะไรเยอะครับแต่บี้ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ตามขั้นตอนอยู่แล้วแหละ
อ่า ตอนตอนนั้นสภาพจิตใจของของกิ๊ฟเขาเป็นไงบ้างอะ
จริงๆเรื่องมันผ่านมาสักพักแล้วอะมัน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 
อ่า
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทุกคนค่อนข้างที่จะกังวลเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างมันก็เป็นตามขั้นตอนไป
คือตอนนั้นทางกิ๊ฟเองก็ไม่ได้กังวลมากว่ากลัวจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของร้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
หรือว่าสุขภาพลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
คือทางร้านคือคือคือเท่าที่บี้ทราบมาทางร้านเองก็มีออกออกทางสื่อนะว่าว่าว่าทุกอย่างก็ยังรันปกติแล้วก็ลูกค้าเราก็ยังเอ่อยังจองมาปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรครับไม่มีไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรครับ
อ่า อืม อ่า
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ
กับ
เท่าที่ดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอือฮึ
อืม
เรียกว่าไม่มีผลกระทบกับร้านทางร้านเลย
ไม่มีครับทางร้านก็ยังคิวเต็มครับ
อืม
ก็ก็ฝากพี่ๆสื่อทุกคนนะช่วยกันโปรโมท
อ่า
Bar of Beauty นะครับ
อ่ากับกิ๊ฟเอง
ต่อขนตาทำเล็บครับ
เออ
เออ
ที่ไหนอะคะ
กับกิ๊ฟกับ
<laughs> ที่ทองหล่อซอยสิบเอ็ดหรือสิบสาม
ที่
<laughs> ทองหล่อซอยสิบสามนะครับซีนสเปซข้างๆซีนสเปซครับ
กับกิ๊ฟเองมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมว่ากิ๊ฟมีโอกาสได้คุยกับดิวบ้างไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเหมือนได้ยินอยู่เขาเขาโทรหากันอยู่นะแบบแบบคุยกันนู่นนี่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบครับก็ก็พี่ดิวตอนนี้ก็อยู่ไต้หวันเนาะ
อืม อ่า อ่า
ใช่ใช่ใช่ก็ก็เท่าที่ทราบมาพี่ดิวก็สบายดีครับ
อืมอย่างอย่างกิ๊ฟเองเขามาเล่าให้เราฟังบ้างไหมว่าเอ้ยเราคุยกับดิวเองเขาคุยกันเรื่องยังไงให้คำปรึกษากันอะไรยังไงเรื่องเรื่องการทำธุรกิจอะไรเงี้ย
เอ่อ ไม่ได้เล่าเลยครับเพราะว่าเราเราคุยไว้อยู่แล้วว่าธุรกิจทางกิฟบี้ก็จะไม่ก้าวก่ายเยอะแล้วก็ทางบี้เองกิฟก็จะไม่ได้คือคือเราให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วแล้วเราเชื่อว่าเอิ่มคุณภาพในการบริหารอะไรอย่างเงี้ยของของ
อืม
ต่างคนต่างมันน่าจะค่อนข้างที่จะได้ดีแล้วก็มีมาตรฐานอยู่แล้วฉะนั้นก็น่าได้แต่เป็นก็คือถามไถ่เขาว่าเอ้ยเป็นไงบ้างถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเคไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรครับ
ก็ไปอืม ตอนตอนตอนมีข่าวตอนมีข่าวดิวขึ้นมาบี้เองตกใจไหม
เป็นห่วง
เออ
อ
ส่วนตัวบี้เองอ่ะ
ืม เป็นห่วงเป็นห่วงครับเพราะว่าเพราะว่าพี่ดิวก็เป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเนาะแล้วก็ก็เป็นเพื่อนสนิทของกิ๊บแล้วก็บี้เองบี้เองก็เป็นห่วงครับก็มีถามถ่ายพี่ดิวว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ดิวก็บอกโอเค
ก็ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันก็เป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับ